ระวังมันกลับมาอ๋อโยเนะมาแล้วชิบหาย มันมาแล้วค่ะ ฉันต้องปกป้องซายา damage damage ตามมาจากซายา damage โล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 บังบังโอ้บังให้ดาเลียสบังให้ดาเลียสบังให้ดาเลียสเจ้าจ้าจะตายอยู่แล้ว oh my god เฉียดตายเวอร์แต่ก็ช่วยเพื่อนช่ำสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะก็มาเล่น Karma Support เนาะพวกเธอเห็น skin ใหม่ของ Karma ที่จะเข้ามาหรือยัง ฉันรู้สึกเสียดายมากเลยอะตอนแรกฉันคาดหวังให้เป็น Fairy Queen อะฉันชอบ skin นั้นมากกว่าอีก ก็หวังว่า skin ถัดไปของ Karma จะเป็น skin Fairy Queen นะคะ สาธุสาธุสาธุ แรงมาก เริ่มเลยเหรอคลิปยังไม่ทันได้ชนกันเลยนะคะ ฉันไปไม่ทันนะนะ Oh my gosh ระวังนะ เน่ค่ะโปกไปหนึ่งแมตช์อยากให้เคสเลนมันกดเราได้นะคะ เราก็ แต่น่ารำคาญต้นไม้นางไซล่าเนาะ เมื่อกี้พวกคนเห็นไหมว่านะต้นไม้นางอ่ะบัง skill ยิง skill หนึ่งฉันได้นะ ก็มาสิเน่เกือบเคชเกือบเคชกลับไปเอาของก่อนก็ได้นะซายาก็เลือดน้อยแล้วด้วย มาทำอะไรอะเคทลีน มาทำอะไรอะเอาเลยไหมล่ะ เอาเลยไหมล่ะ เออ ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะเด้อเสียแฟดเหรอ ฉันก็พยายาม poke ไปเรื่อยๆนะ แต่ก็คือต้องระวังต้นไม้ไซล่านิดนึง อ๋อ ไซย่าก็เลือดน้อยนะ ระวังโอ้ชิบหายโดนรูทเน่เต็มเต็มค่ะ เน่วงล้อ โอเค นางสะบัดนี่ oh my god รูทสูไหมอะฉันบังให้อยู่ ฉันบังให้อยู่ โอเค กลับบ้านปลอดภัย เริ่มรอ เริ่มรอ เดี๋ยวจะไปโลให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปโลให้อยู่ค่ะ นี่นี่นี่ได้อยู่ไหม ได้อยู่โอ๊ะ เนี่ย ต้นไม้นางไซล่าบังอีกแล้ว ได้ไม่ได้ก็ต้องช่วยกันโซนนะ เอาดีๆ นี่ คือแบบ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้นะมังกรอ่ะ คือฝั่งนั้นไปใช้วาน่าเนาะ ได้มังกรไปเยอะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะใช้วาน่า เออ โอเค เออ กระเด้งแล้วมาโดนแถบนางเคทลินอีกเจริญ ได้ไหมอ่ะ คืออยากให้ อย่าตายนะคะ <laughs> อย่าตายนะคะ เลือดเหลือแบบกระปิ่มกันมากโอ๊ย มาเก็บมันก่อน โอ๊ยป่าเราก็ตายว่ะ แต่ก็น่าจะได้อยู่แหละ เน่ แล้วก็วงล้อแห่งการกันซีน ดุบเรียบร้อยอบ เอาเหรอ เอาเหรอเคทลิน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่เล่นนะคะอ่ะอีดอก โอ้ย ไม่น่าถึงอ่ะ กลับก่อนละกัน ฝากไว้ก่อนนะคะ บาย อย่าดูถูกชัยวนามังกร3ตัวค่ะ อย่าให้มันได้ อย่าให้มันได้จะดีที่สุด ไล่มันไปเอาลิฟต์ นี่ค่ะ โป๊กไปช่ำๆโอ๊ะ แต่ก็เจ็บเหมือนกันนะ เอาดีๆละ เฮ้ย จะได้ไหมอ่ะ จะได้อันติฉันยังไม่มี โอเค เสียไปแล้วตัวแรก แต่อย่าเสียกำลังใจค่ะ เสียมังกรไม่เป็นไร มันอยู่ตัวเดียวแล้ว เตรียมตัวปฏิบัติการนางฟ้า บึบ เรียบร้อย โดนไหมฮะอ๋อชิบหาย อ๋อ my god โอ้ย ดีแล้วที่ยังมีโล่ทันอ้าว แล้วเก็บ2ไง คดีพลิก คดีพลิกเลยสิคะ เอาป้อมเลยก็ได้นะ เพราะว่าฝั่งนั้นสารวนลิฟอยู่ แต่ก็แล้วไง ได้ลิฟแล้วไง คือเราได้ first turret ก็ไม่มีความหมายค่ะ เราได้ first turret นะคะ โอเค ได้ first turret ละ กลับแล้ว ฉันกลับแล้วนะซายาอุ๊ย โอเค เสียลิฟตามนั้น เราเสีย2 object ก็จริงนะ แต่ว่าอย่าเพิ่งใจเสียนะ คือแบบรอเล่นก่อน เออชิบหาย โอ้ย ขอโทษค่ะซายา แต่ก็น่าจะได้อยู่แหละเนาะเออ ฉันให้เธอเลย ฉันไม่ลาด คือฉันวาง redemption พลาดเวอร์ โอ้ยมังกร ระวังนั้นนะระวังนั้นนะวงล้อ แต่ได้อยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ โอเค เราได้นะคะ ก็ทันไหมอะถ้าได้ก็เลิศโอเคซายาฉ่ำสุดนะคะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่อยๆรอเก็บมังกรไปนะคะ ถล่มป้อมกลางเลยก็ได้นะ ตอนนี้ฉันว่าน่าจะได้อยู่แหละ เพราะเรามากันสักตั้ง3คนนะเนาะ เออแต่เจสมาว่ะ แต่เจสมาว่ะ แล้วก็อยู่บนอีก2นะคะ ก็ไม่น่าจะได้อุ้ยแต่เจสแรงมาก ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้ชัยวนาได้อะมังกรตัวเนี้ย คือเราเสียตัวแรกไปแล้วมันก็ยังไม่เป็นไรไง แต่ถ้าตัวที่2ไปอะมันยังเสียวๆนี่ค่ะ แล้วลาดได้ แล้วแย่งได้ไง ไม่ให้เข้าค่ะ นี่ ไม่ให้เข้าค่ะ โอ๊ยแต่ว่าไอริเลียอยู่บนว่ะ ก็ต้องเล่นระวังหน่อยนะ ตาแล้วเรียบร้อย แล้วเรียบร้อยไง คดีพลิกเลย ฉันก็เตรียมโล่ ฉันก็เตรียมโล่ฉ่ำๆไป คือตอนนี้ฝั่งนั้นชัยวนาตายแล้ว โอเค อ่ะเลิศเลิศเลิศค่ะ ได้ละ1บนโดนว่ะ คือแบบ ฉันจะวิ่งไป redemption ลงหัวทันไหมก่อน คือเพื่อนใจเย็นๆนะ ถ้าตายฉันว่ามีสิทธิ์เสียอยู่นะไอเอลบารอนอะ คือแบบใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวแฟดมาเอาเลยเหรอ นี่ก็วงล้อแห่งการกันเสียละ1แมตช์นี่ อย่าดูถูก damage ซายาอย่าดูถูก damage Karma ค่ะ เออ เก็บมาได้อยู่แหละเนาะ จบ จบเนาะ จบไหม จบไหม โอเค มันรอดก็แล้วแต่มันดวงดี โซนไว้ค่ะ อย่ายอมค่ะ อย่ายอมค่ะเพื่อนสาว นี่ อ้าว เราไม่โดนใครจบ อ๊อฟชิบหาย ตายไหมนะ อย่าเพิ่งตายนะ ซายา damage หลักตัวเดียว โอ้ย แต่ว่าเจสฝั่งนั้นขีดไปแล้วนะ โอเค ฉันโดนกับดัก น่าจะทำอะไรไม่ได้ละ ถอยก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าป่าเราคือกำลังเดินมานะอ๋อซายาได้ไหมโอ้ยเราได้อยู่นะ เราได้อยู่นะ ฉันจะโลให้เธอ ฉันจะโลให้เธอ ได้ไหม โอเค อ้าขอบคุณที่ยังไม่ตายค่ะ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะ <laughs> ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะเอทอก ว่าเธอจะไม่สมัยพลาด ใช่ไหม ใช่อยู่แหละเนาะ โอเคพอยังชั่วที่มันไม่มา โอ้โห TF เปิด map แล้วก็คือป่าล้างเต็มเลยค่ะ อุ๊ย เกือบตายแล้วฉันได้ kill และฉัน heal และฉันโลค่ะ แล้วฉันทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วฉันโปกไปหนึ่งแมตช์แบบแรงๆค่ะ คือโอ๊ยแต่ว่าป่ามันตายแล้ว เราน่าจะได้มังกรแล้วนะ เราน่าจะได้มังกร แต่เอท็อกช่วยมาเอามังกรด้วยค่ะ เธอเป็นป่า โอเคเลิศนี่แหละถึงจะเลิศมีโอกาสจบก็จบเลยดีกว่าเนาะ ดีนะที่ชัยวนาไม่ได้สามมังกรนะคะ ถ้าได้เนี่ย ฉันมีสิทธิ์ว่าเกมอาจจะพลิกไปแพ้ได้นะคะ โอ้เยอะโย มาถึงก็เล่นเลยเหรอ แล้วเป็นดาเลียสด้วยไง คือจะได้รีเมคไหมตาเนี้ย ถ้าไม่มาก็รีเมคเลยก็ได้อ๋อไม่กล้าแล้วกลับมาไง ต้องออกตัดเลือดช่วยแล้วอะไม่งั้นไม่ไหว นี่ค่ะ ไม่ให้กลับ เพราะว่าฝั่งนั้นอะคือเป็นโซลกะเนาะ น่าจะต้องออกตัดเลือดช่วยกับซายานะคะ ซายาระวังนะ แต่ฉันมีโล่อยู่ โอเค แต่ฉันไม่ได้เอาฮิลมานะ ฉันเอา ignite มา แต่ว่าเอากอดมาบังบังเอากอด ulti แน่ บังค่ะ บังบัง นี่ไง เป็นไง จะเทย predict แม่นปะ ไม่เคยโปะนะคะเลิศฉ่ำอ่ะกดสติกเกอร์หวานๆ น่าจะไหวอยู่แหละ มาเลย เดี๋ยวฉันเปิดให้ เดี๋ยวฉันกับซายาเปิดให้ คิดว่าอาจจะฝั่งนั้นไปแลกลิฟต์ไหม น่าจะไปแลกลิฟต์แล้วล่ะนะ ฉันว่าไม่น่ามีใครกล้าเข้ามาหรอก โอเค เขาไปแลกลิฟต์ด้วยนะคะอ๋อกดเขาเป็นป่าไปแลกลิฟต์เนาะ ก็โอเค ก็แล้วแต่เราก็ได้มังกรไปนะคะ ไปช่วยกลางต่อเพราะเขาปล่อยลิฟต์กลางค่ะทำไงต่อนี่บุกออกกอดแบบเบลเบลแต่แบบเหมือนจะไม่เข้าอะไรเลย ระวังนะคะ เนะวงล้อไป โอเค แล้วไป แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ โอ้ยฉันโรยเธอแล้วนะ Karma Karma เอ้ย ไม่ใช่ Karma โอเค ขิดคามิว คามิว ลาก่อนค่ะ โดนบทขยี้สุดๆ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ โอ้ my god ไปทันไหมเนี่ย ไปทันไหมโล โอเค ได้อยู่นะคะ ก็ยังไม่เคจนะคะ ตอนนี้คือแบบว่าอ๋อแม่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดอ้าหนูโดนลมค่ะ เนะหนูโดนลมค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันอยากปกป้องป้อมเอาไว้ ฉันอยากปกป้องป้อมเอาไว้ อีออกอดแฟดอีออกอดแฟดอ้าไม่รอดอ่ะ เออ มันคุ้มหรอ มาแลกกับซับน่ะขีดไปเลย ฉันว่าน่าจะได้ป้อมแหละ เพราะว่ากลางฝั่งนั้นนะคือลงไปเติมล่างแล้ว แล้วมันไม่มีเพจแล้วเดอะป้อมอ่ะ ก็คือตีแตกแบบง่ายๆนะคะ โอ้ยซายาจะเอาต่อเหรอ ใจเย็นนะอ๋อโดนเอ็กซอนแล้ว ฉันว่าถอยเลย ไม่ได้ละ กลับดีกว่า ฝั่งนั้นโยเนก็เกิดนะ แรงฉ่ำอยู่ รอก่อน มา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 ฉันมาละ ฉันมาละ ก็ลุ่มบลออ๋อไม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ยังแลกได้เนาะตะเถน ดาเลียห้ามตายนะคะ ออบเจกต์เกิดนะคะ ไม่ แล้วดาเลียตายตอนมังกรเกิดทุกคนชิบหายละ ก็คือกันอย่างเดียวค่ะ ฉันกันบ้านดีกว่านะ นี่มาไฟกับนางเซตดีกว่า เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้หรอกมังกร กลางกระป่าเราตายนะคะ ซินด้ากับดาเลียตายอ่ะ ก็มาเดมาเลย มาเลยจะเทยโรมันค่ะ มาเดิมมาเด้งค่ะ มาเดิมมาเด้งค่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะโอ้ชิบหายซายา เธอรอดอยู่ใช่ไหม เธอรอดอยู่ใช่ไหม โอ้ my god เขายังชั่ว กลับกันค่ะเพื่อนสาว มันจะดีกว่านี้นะ ถ้าไม่ขาดซายากับฉันเนี่ย เอาดีๆ ไว้35อะ แต่โซลกะขิดก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวฮิวตายก็ตัวอื่นก็ขิดตามไปด้วยนะ แต่คือต้องระวังล่างนะ เพราะว่าโยเนะดันอยู่ ระวังค่ะ ซาย่าระวังโยเนะใส่สุดนะน่ะ โอ้ใส่สุดจริง โอ้ my god ฮิวโล ulti นี่ค่ะ แล้วก็ตึงจะมาแอลหรอ ไม่ให้เล่นเอาเพค่ะ อ้ายโปะแตกแล้วค่ะ มันตีบาดมาดูแล้ว โอ้ my god โยเนะเอาเลยเหรอ โลฮิวโลฮิวโลฮิวยังไม่ตาย ช่วยได้ ขอบคุณสายยาค่ะ เธอเป็น AD ที่ the best ที่บังให้ support นะคะ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉัน แต่ทุกคนก็ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะคะ ฉันแบบไม่อยากเข้าไปลึกเกินไปนะคะ เพราะว่าฉันเลือดน้อย และ ulti ก็ยังไม่มี แต่ฉันโลให้ได้ค่ะ โลชิวชิวโลชิวชิวอีเกิลไปอ่านเรียบร้อยโลอีก I'm on my way เอา redemption ไปก่อนแล้วกันนะคะ ส่วนโลกำลังไปตามที่หลัง ส่วนโลกำลังไปตามที่หลัง เอาไหม สู้ไหม สู้มันไหม นี่ค่ะ โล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 ทันไหมวะ ทันไหมวะ ยังไงต่อดี ยังไงต่อดี เอาไหม ก็ดูเหมือนฝั่งนั้นจะถอยแล้วนะ หรือเปล่า ระวังนะ ระวังมันกลับมาอ๋อโยเนะมาแล้ว ชิบหาย มันมาแล้วค่ะ ฉันต้องปกป้องซายา damage damage ซามาจากซายา damage โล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 บังบังโอ้บังให้ดาเลียสบังให้ดาเลียสบังให้ดาเลียสจะตายอยู่แล้ว โอ้ my god เฉียดตายเวอร์ แต่ก็ช่วยเพื่อนช่ำฉันว่าจะดีเหรอซายา เธอคือแบบ โอ้ถ้าซายาเปิด ก็ต้องใส่ตามแล้วอะคือปัญหาคือฉันไม่เห็นออกก่อนไง ออกก่อนฝั่งนั้นเป็นป่า แต่แบบ นั่นไง สู้มันขวางโอ้โหแล้วแฟดมาเอาแบบนี้ ฉันว่าแล้ว นี่ไง ไม่รอป่า โอเค ตั้งสติ ตั้งสติ คิด positive คิดบวก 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 เรายังไม่แพ้ มันแค่ลาดได้นะคะ แค่นั้นเราก็กันบ้านไป เราก็กันบ้านไป โอ้ไม่ โอ้ยสายาไม่รอด ช่วยเต็มที่แล้วค่ะ ก็คิดบวก คิดบวก คิดบวก เราทำได้ เราทำได้ เราทำได้ใจเย็น ตั้งสติแล้วใจเย็น เห็นไหมโยเนะอยู่แค่กลางแค่นั้นเอง ไปกันคนหนึ่งแค่นั้น ฉันไปกันก็ได้ค่ะ ถ้าดาเลียจะไปดาเลียก็ไปค่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยคามิลไปเลย โอเค อ๋อเหมือนนางจะขึ้นมานะเหมือนนางจะขึ้นมานะ โอ้ยแล้วนางมาว่ะคามิวเอาไงคามิว คามิวคามิวโล่ให้คามิวฮิวให้อ๊อฟชิบหายคามิวตาย คามิวฉันตายแล้วค่ะ แต่เก็บป่ามันก่อนเก็บป่ามันก่อนอย่าให้มันได้ object เก็บมัน ตบมันกอดมันไว้เลยโอเคจบอ่ะแบบเนี้ยสูสีเอาสิลาด object กันเองโดยไม่ต้องมี smite ค่ะเอาสิเลิศเลิศเลิศสู้มันฉันเตรียมโล่ฉันเตรียมโล่ฉันเตรียมโล่ฉันเตรียมล็อกให้ โอเคน่าจะได้แล้วฉันบังไว้ก่อนจบได้แล้วค่ะความช่วยเหลือของท่านจะมาภายในอีกนิดนึงแต่เอา redemption ไปก่อนนะคะ รอดไหมอ่ะชิบหายอะโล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 อันนี้ ulti กันเซนแล้วก็โลโลโล ก็มั่นไปเลยมั่นไปเลยค่ะเรามี Elder อ้าว จบ แต่เราก็มั่นได้เพราะเรามี Elder แค่นั้นมั่นต่อค่ะ มั่นต่อไม่รอแล้วนะเพราะเราก็มี Elder ค่ะเรามีโล่ด้วยเรามีโล่ด้วยโอเคเรามี Elder ก็จริงนะแต่คือเราไม่มี Baron อะ ไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่าอ๋อตัวทองได้ไหมอะโอเคมันมี heal กับ ดีแล้วแหละที่เรามา play safe ดีกว่าเนาะมาเอา Baron ดีกว่าถ้าฝืนจบไปเมื่อกี้มีสิทธิ์ไม่ได้ เพราะว่าไงเราก็late game แล้วแหละเอ้ยใครลงมา ใครหลงลงมาก็เตรียม cage ค่ะแค่นั้น แค่นั้นเน่ยิง skill หนึ่งแบบบกๆหวานๆแล้วก็ไงต่อนี่แล้วก็โล่หวานๆจบได้แล้วแหละ โอเคแล้วฉันก็ได้ kill อีกแล้วค่ะ6-2หวานๆ support จบได้สักทีก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะมีจังหวะที่พลาดบ้างเนาะแต่ทุกคนก็ยังกลับมาตั้งใจเล่นกลับมาตั้งสติและที่สำคัญคือไม่โยนเนาะเพราะสำหรับฉันแล้วนะการโยนก็คือแพ้ไปแล้วค่ะ 99% อีก 1% ก็คือแบกจนหลังหักมาชนะได้ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิป Karma Support เนาะซึ่งฉันหวังมากว่า skin ถัดไปของ Karma จะเป็น Fairy Queen นะคะก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะและสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย